นั่นใจพี่ซองแจงซองแจงพี่ซองแจงซองแจง แล้วเปิด
จังมาละพี่หมอลำจังมาละพี่หมอลำท่านเจ้าละมาเจ้าอัน หนึ่งสองสาม ท่านเป็นศิษย์ผู้หลวงปู่คำพาน นาม พระศาสนิกชนหลังมาพบทางเขารู้บ้างน้ำเย็นแน่นี่สุปีนี้ นับบ่ไหวกราบไหว้พุทธรูปทองคำกราบไหว้พุทธรูปทองคำทรงเครื่องงดงามมีทั้งสามองค์มาลาอัญชุลีลงมาลาอัญชุลีลงเป็นแก่องค์พระพุทธเจ้าสถิตจังหวัดป่าวังน้ำเย็น เส้นทางไม่ไกลหรอกนะเส้นทางไม่ไกลหรอกนะขอเชิญท่านมากราบไหว้ขอพรไม่ได้เสีย
เออคือบัด โอละนอ เอาละฮะนี่จังว่าสาธุ สาธุ สาธุ พุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนัง ยังแก้วสามประการ จังว่าคุณเอ้ยคุณบิดรมันดา คุณครูบาอาจารย์ เทิงเจ้าทินเจ้าฐาน เทิงเจ้าบ้านเจ้าซอง สถิตในหนห้อง คงเขตจักรวาล มือสิบนิ้วสาธุการเทวันน้อยใหญ่ องค์มุเทพประทนไทยกำฝ่ายเมืองสวรรค์ ละจังว่าสาธุ สาธุสาธุเด้อ ให้มาปกมาบัง ให้มากังมาลำยามลำ รอง โอ้โห ละนอ พระคุณ เอ๋ยมันสวยแล้ว แม่จันเพ็ญพรสวรรค์ เป็นแม่คู่ของ พี่เจพานุชัยพรสวรรค์ผู้อื่นนี่ก็สิไปพ้อกันอยู่อำนาจเจริญค่ะ โอ้ยพี่หมอลำโอ้ยพี่หมอลำก็จังว่าลำทั้งสันละบวนลงมานั้นเจ้าทั้งลอง ลองขอพี่นั้นยังบ่เล เอ่ยละแม่นละเกิดมาก็จังบ่เดียวเห็นหน้าสายตาละบ่เจ้าโดดเด่นพาจันทร์วันเพ็ญแม่นใส่พี่สองแจงสองแจงพี่สองละแก้วสองแจงแม่นเลวเปิดบ่เป็นย้อนตาเลี้ยวเห็น คนกูอยากเอาเมื่อโชว์บ้านให้พอ ตลอดน้ำผู้จังเจ้า จังเจ้าจังเจ้าจังเจ้าสาวเจ้าอย่าเฉยเมื่อเป็นเคยทางบ้านเห็นเหล็บไปนั้นสิได้บ่เจ้าเกินรถยนต์นั้นไม่ละแหนบ้าบ่บาแม่อย่าเฮาบ่ดอกนี่นะก็โดน
มองน้อง แม่นของใส่เพิ่นผู้ใด ขอเข้าใกล้เคียงไรในเด้อหนูพี่ขอดูให้เต็มมากให้คักซาวันนี้บ่เสียสีดอกนอล่าตาแน่บ่ได้ลูกบ่ได้จูบบ่ได้คันฟันเกี่ยวบ่เขียวซูนบอนตุนตุนนอกเสือขอบ่ายเสือเป็นหยังหูสามธนาเป็นคู่สิเบิกเงินมาอยู
เอาคนใดนี่เกี่ยวผู้ใดนี่สองคน
่ เอาเบิดทั้งสอง งามเบิดโตแม่แต่นางยังน้อยหรือเป็นพระเจ้าใหญ่ขั้นปีไก่ก็กลัวนี่สิตีอายบ่ละมือให้น้องฮือซื้อซื้อเด้อหนูจะได้อุ้ยสัตว์ที่เตสิลมสองมือโจงเมืองเด้อนอสองเต้าบนเขาขวงพ้นสวง คือสิมี
เงเสือกำลังนอน เจ้าเป็นคนปากบอนหาแนวมาว่า นี่บ่แม่นข่อยด่าฟังเด้ออายพี่หมอลำเจ้าอยากรูปอยากค้ำวันไต่ทองน้อย เจ้ามีเงินจักร้อยจังคอยเดมือมา2 บาทโอ้ย ว่าเป็นตานาย ของมันมีราคาเป็นแสนเป็นหมื่น สิมาลวงมาเลือนมันผิดเหตุของทำเชิญให้เจ้ามากกำเบิงตี้อยากติดคุก รับรองว่าเจ้าทุกข์ไปหอดเมื่อตายมันสิเกิดชีพหายให้เศร้าสาเด้อพี่ แล้วของเพิ่นเมียนเพิ่นฮียังเอาออกมาจากนุ่งอยู่นี่ราคาเท่าใดเจ้าว่า ภาษาหยังบักฮาอยู่ในส่งของคุณ มีตั้งแต่เปลืองทุนเงินพอเงินแม่ ใหญ่ขึ้นมาแล้วแกถิ่มบุญลืมคุณ ลืมหอดต้นตระกูลของให้กำเนิดให้เจ้าฟังเอาเตือนแล้วคุณพี่หมอลำ ฟังสิเว้านิทานสู่ฟัง คนฟังมีแต่คนอ้วนอ้วน คนฟังมีแต่คนอ้วนอ้วนส่วนหมอลำมีแต่คนจอยจอยคนฟังมีแต่คนอ้วนอ้วนส่วนหมอลำมีแต่คนจอยจอยจะอ้วนหรือจอย จะอ้วนหรือจอยมันกะมีคือกัน <laughs> สวัสดีค่
เอาบ่นี่
หางเครื่องบ่คะนี่
คนบ้านเลย
หางเครื่องค่ะ หางเครื่องค่ะ หางเครื่อง
ยายว่าพามาเดือนละเทื่อเด้อ
แบบนี้บ่ต้องไปไสเลยแม่นบ่
เออ นั่นแหละ